ทุกท่านนะฮะคงไม่ได้เกิดคอนเสิร์ตดีๆแบบในวันนี้นะครับสำหรับท่านแรกนะครับต้องขอขอบคุณ AWC บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนครับ
ขอขอบคุณไทยเบฟบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
Cricket Taste บริษัท Cricket Taste จำกัดค่ะ
Phoenix Food Wholesale ครับ
นอกจากนั้นนะคะ ต้องขอขอบคุณเหล่าผู้สนับสนุนที่น่ารักของพวกเราทุกคนนะคะ ก็คือ
อร่อยดีบริษัทไทยอฟรีฟู้ดจำกัดมหาชนครับ
BR Group ค่ะ บริษัทแบงก์กอกแรนจำกัดมหาชนค่ะ
บริษัทสหการประมูลจำกัดมหาชนค่ะ
UBE บริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชนค่ะ
บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด
Origin Vertical บริษัท Origin Property จำกัดมหาชน และ7-Eleven หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
และที่ขาดไม่ได้ครับ ขอขอบคุณจักรวาลแมนทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ที่สำคัญที่สุดของงานวันนี้กราบขอบคุณ ผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ที่ให้ เกียรติและสละเวลามาดูพวกเราในวันนี้ ขอบพระคุณมากครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นั่งเฉยๆนะคะยังไม่เหนื่อย ไปกันต่อค่ะ
ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะฮะ
ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบางใต้ ทำบุญปิดทองพระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนนั้นถูกเขียนที่ออก หวังพรจากคุณหลวงพ่อ โปรดมาขอความรักที่ยั่งยืน ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า งานวัดคือความว่างเปล่า จะตามความเหงาเธอฟรี
ขอบคุณครับโดยสวัสดี